ไมค์ตัดเสียงค่ะ เพื่อนๆ ไมค์ตัดเสียงรุ่นนี้จะดีมากๆเลยนะคะ คือเวลาอยู่ข้างนอกบางทีอยู่ในเธคในบาร์ที่เสียงเพลงดังมากในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ไมค์ตัดเสียงตัวนี้นะคะ สามารถไลฟ์สดอัดคลิปอัดนู่นอัดนี่ได้นะคะ เพื่อนๆก็มีเป็น Type C มีทั้ง Type C แล้วก็มีทั้งเป็นแบบว่าหัวแบบ iPhone เนาะเพื่อนๆก็ ลองเลือกหาดูนะคะ คือ แบตมันทนด้วยไง คือลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้วอะค่ะ ยี่ห้อ อื่นๆน่ะแบบ ราคาบางทีแพงมากเลยนะคะ แต่ว่า ใช้แล้วมันไม่ทน บางทีไอ้ตัวหนีบตัวเนี้ยค่ะ ตัวหนีบแบบเนี้ยยี่ห้ออื่นน่ะใช้ได้ประมาณสัก 10-20 ครั้งหรือประมาณ นับไป 50 ครั้งอย่างเงี้ย หรือเรา ทำตัวเนี้ยแรงหน่อยเงี้ยหลุดเลย ไม่ทนค่ะ ยี่ห้ออื่นที่เคยใช้นะคะ คือตัวหนีบมันไม่ทน แต่ตัวเนี้ยตัวหนีบไม่เสียเลยค่ะ ใช้ได้เป็นแบบหลายปีเลยนะ ใช้หลายปีก็ไม่เสีย เพราะว่าใช้อันแรกเนี่ยเมื่อประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะคะ ใช้ทนมาก แล้วก็ แบตเนี่ยไม่เสื่อมเลยนะคะ ตอนซื้อครั้งแรกๆนี่ประมาณเกือบ700นะ แต่เดี๋ยวนี้ราคา ไม่แพงแล้วนะคะ แล้วก็การเชื่อมสัญญาณ การตัดสัญญาณนะคะ แบบดีมากๆเลย คือข้าเจ้าเป็นคนชอบฟังเพลงนะคะ แล้วบางทีอยู่ outdoor อยู่ริมถนน แล้วบางทีต้องอัดคลิป อัดนู่นอัดนี่ส่งให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าประกันนะคะ ก็ เราเป็นพวกแบบมี activity ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นอยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานได้ บางทีอยู่ริมถนนอย่างเงี้ย ก็ต้องอัดคลิปส่งให้ลูกค้าหรือคุยโทรศัพท์กับลูกค้าคุยไลน์ ข้าเจ้าก็จะเสียบตัวไมค์ตัดเสียงเนี่ยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่หูฟังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหูฟัง V9 นะคะ เป็นแบบเลื่อนขึ้นลงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ ไม่มีปัญหานะคะ เรื่องเกี่ยวกับ เสียงรบกวนรอบข้างค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะมีแบบนี้ คือถ้าเราจะต้องการใช้ออนไลน์ไลฟ์สไตล์อยู่ไม่เป็นที่อย่างเงี้ย ก็จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ ในการทำมาหากินนะคะ เพราะว่าในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ มนุษย์ที่ใช้ AI ในการทำมาหากินไม่เป็นนะคะ ก็จะล้มหายตายจากไป ไม่มีงานทำนะคะ งานมีเยอะแต่ไม่มีศักยภาพนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องฝึกฝนตั้งแต่วันนี้นะคะ มีเวลาอีกประมาณ 5 ปีค่ะ การแข่งขันมนุษย์กับ AI มันจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้าเจ้าเนี่ยจะวางเงินวางระบบเป็นออนไลน์นะคะ แล้วก็หาเงินหาอะไรวางไว้ในระบบออนไลน์ค่ะ ก็จะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เพราะว่า เราใช้ออนไลน์ในการทำมาหากินเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตั้งแต่มาขายประกันนะคะ ก็เลย อยู่รอดได้แน่นอน เพราะว่าพัฒนาตามโลกตลอดเวลาค่ะ แล้วปัจจุบันมันก็มีอุปกรณ์มาให้ช่วยใช้ค่ะ เจ้าก็เรียนรู้เรื่องใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วเป็นคนอยู่ไม่เป็นที่เนี่ยค่ะ ก็จะต้องใช้ตัวเนี้ยช่วยตัดเสียงรอบข้างนะคะ เที่ยวไปทำงานไป แล้วก็เวลาคนโทรมาบางทีเสียงมันรบกวน มันก็จะทำให้อรรถรสในการคุยกันเสียไปนะคะ แล้วเป็นคนชอบฟังเพลงฟัง YouTube ตลอดเวลา เวลาอยู่ห้องหรืออยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะต้องใช้ตัวเนี้ยตัดเสียง เพราะฉะนั้น คนโทรมาหาข้าเจ้าลูกค้าโทรมาคุยเรื่องประกัน เขาก็จะ ไม่ได้ยินเสียงเพลงที่เปิดค่ะ ข้าเจ้าได้ยินอยู่คนเดียวในห้อง ก็ช่วยได้ค่ะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ แล้วก็ใช้ดีใช้ไม่ดีก็บอกต่อ การที่เรา refund ขอคืนก็ง่ายนะคะ ถ้าใช้แล้วไม่ถูกใจซื้อไปแล้วไม่ถูกใจหรือไม่ได้ตามที่ต้องการคุณภาพไม่ได้อย่างเงี้ย อย่างของข้าเจ้าเนี่ยซื้อมาถ้าคุณภาพไม่ได้ข้าเจ้าใช้วิธีแบบว่า refund เงินคืนโดยเป็น cash balance อะเงินมันจะเข้าบัญชี ของเราทันทีค่ะ เราก็เอาเงินที่เขาคืนมาไปซื้อของชิ้นใหม่ได้นะคะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดของตัวเองนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูก็ได้นะคะ ถ้าสนใจนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีหูฟังนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะช่วยนะคะเพื่อนๆ